สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Big Mom กันบ้างดีกว่าครับผมเพราะว่าในตอนจบตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด ของเรื่องวันพีซของเราเนี่ยนะครับได้จบกันแบบค้างคามากๆเลยเพราะว่า Big Mom เนี่ยนะครับผมได้ถูกแฟรงกี้เนี่ยนะครับแว้นมอไซค์ไปเหยียบหน้าส่วนบรูคเนี่ยนะครับผมที่มาด้วยเนี่ยก็ได้เข้าไปจัดการกับซุสที่กำลังจะฆ่านามิโดยที่ตัวของซุสเองนั้นก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เรียกได้ว่าตัวของบรูคเนี่ยก็เอาซะอยู่หมัดเลยพาซุสเนี่ยแหกเป็นสองท่อนเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นคาราคาซังระหว่างตัวของบิ๊กมัมและนามินะครับผมนั่นก็คือเจ้าซุสเจ้าปัญหานั่นเองว่าสรุปแล้วนะครับผมซุสเนี่ยอยากจะอยู่กับใครกันแน่นะครับแล้วเขาเนี่ยนะครับผมน่าจะลงเอยไปอยู่กับใครกันโดยเหตุการณ์ในตอน เก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยพูดตรงๆนะครับมันก็ลงเอยอีหลอบเดิมนั่นแหละนะครับผมเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ฮอตโตแลนด์ถูกไหมที่ภาคของบิ๊กมัมเกาะโฮเค้กเนี่ยบรูคนะครับผมก็เคยผ่าตัวของซุสมาเป็นสองท่อนแล้วเหมือนกันและสุดท้ายเนี่ยนะครับผมผลมันก็ลงเอยไปว่านามิเนี่ยได้ซุสมาครอบครองครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเป็นต้นมาจนถึงบัดนี้เลยแล้วพอเกิดวาโนะเนี่ยบิ๊กมัมมาวาโนะด้วยก็เลยเอาซุสคืนไปได้ครับแต่จากเหตุการณ์ที่เราได้ดูกันนะครับผมตัวของซุสเองเนี่ยนะครับอยากจะมาอยู่กับนามินะครับแต่ตัวของซุสเนี่ยนะครับผมไม่สามารถขัดขืนของบิ๊กมัมได้เพราะว่าตัวของบรูคเนี่ยนะครับผมอาจจะสามารถทำลายโฮมี่ตัวอื่นได้แต่ตัวของบรูคเนี่ยไม่สามารถทำลายโฮมี่ที่มาจากวิญญาณของบิ๊กมัมได้นั่นประกอบไปด้วยซุสโพมิทิอุสและนโปเลียนนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยนะครับเจอกันสองครั้งนะครับผมจะเจอกันกี่รอบก็ไม่รู้ล่ะแต่ถ้าบิ๊กมัมมาเจอกับนามิจะต้องแย่งซุสกันเนี่ยยังไงนะครับผมซุสก็ต้องไปอยู่กับบิ๊กมัมเพราะว่าซุสเนี่ยเป็นวิญญาณของบิ๊กมัมแม้ว่าตัวเองจะมีจิตใจเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับผมแล้วก็อยากอยู่กับนามิขนาดไหนก็ตามนะครับเขาก็ต้องกลับไปอยู่กับบิ๊กมัมอยู่ดีเพราะเขานะครับผมไม่สามารถขัดขืนบิ๊กมัมได้แถมในตอนจบนะครับผมบิ๊กมัมเนี่ยจะใช้ตัวของซุสเองฆ่านามินะครับตัวของซุสเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่อยากทำนะครับผมยังบอกเลยว่าแบบเขาไม่อยากทำนะแต่แบบเขาต้องทำเขาขัดขืนไม่ได้เขารู้สึกเสียใจจริงๆแต่ตายไปเถอะนามิสุดท้ายเนี่ยผมซุสก็ต้องฆ่านามิอยู่ดีแต่โชคยังดีนะครับที่บรูคเข้ามาช่วยได้ทันเวลาผมก็เลยคิดว่าการที่เราได้เห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยเราคงจะแจ่มแจ้งกันแล้วล่ะว่านามินะครับผมคงจะไม่สามารถแย่งซุสมาจากบิ๊กมัมได้ตราบเท่าที่บิ๊กมัมนะครับผมยังคงเป็นบิ๊กมัมอยู่เพราะฉะนั้นนะครับผมมีโอกาสไหนบ้างที่นามิจะทำได้บ้างนะครับลองนึกกันดูเล่นๆหนึ่งเลยนะครับผมก็เหมือนกับที่ทำมาคราวก่อนนั่นแหละก็ขโมยออกมาเลยนะครับแล้วก็หนีไปให้พ้นบิ๊กมัมซะให้บิ๊กมัมตามไม่เจอซุสก็จะอยู่กับนามิไปแล้วถูกไหมถ้าเป็นแบบนี้อันนี้อันหนึ่งง่ายที่สุดเลยสองนะครับผมมันมีวิธีอื่นไหมในการที่จะใช้พลังของบรูคหรือพลังของใครก็ตามเนี่ยนะครับตัดความสัมพันธ์นี้ออกเราหมายถึงความสัมพันธ์ที่ตัวของซุสนั้นไม่สามารถขัดขืนบิ๊กมัมได้ครับถ้ามีวิธีนั้นอาจจะทำให้ตัวของซุสเนี่ยมีสิทธิ์เลือกด้วยใจของตัวเองอะซุสก็คงจะเลือกมาหานามิ มากกว่าบิ๊กมัมอยู่แล้วจากการแสดงท่าทีท่าทางทั้งหมดที่เราได้เห็นกันมานะครับแล้วต่อจากนั้นมีวิธีอื่นอีกไหมนะครับผมก็คงจะเป็นวิธีขโมยผลปีศาจหรือเปล่าครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ยแล้วเกิดบิ๊กมัมตายขึ้นมาอันนี้เราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมว่าซุสนั้นจะหายปะติ๋วปิ้วปิ้วไปพร้อมกับบิ๊กมัมด้วยหรือเปล่าวิธีนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันแต่มันยังมีอยู่อีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ตัวของนามิจะสามารถเอาซุสมาได้โดยวิธีนั้นนะครับผมไม่ยากเลยครับเอาจริงๆมันก็ยากแหละแต่มันน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะและถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นนะมันก็จะดูแบบหักมุมแต่ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในภาคของวาโนะเองเนี่ยเราก็ได้เห็นบิ๊กมัมนะครับผมความจำเสื่อมมาแล้วถูกไหมครับจากการที่เธอเนี่ยตกทะเลลงไปนะครับผมเรียกได้ว่าความจำเนี่ยหมดหัวเลยแล้วพอบิ๊กมัมนะครับผมกลายเป็นแบบคนที่ไม่มีความทรงจำเดิมอยู่อ่ะมันก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่นิสัยดีพอตัวเลยนะถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าสู้ๆอยู่นามิเอาซุสมาแล้วมีใครสักคนหนึ่งโจมตีบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมไม่ต้องเอาให้ถึงตายหรอกเอาแค่ให้บิ๊กมัมเนี่ยความจำเสื่อมไปนะครับผมบิ๊กมัมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่าซุสคืออะไรถูกไหมจำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่รู้แล้วนั่นแหละครับนามิก็สามารถเอาซุสมาได้แล้วนี่เป็นวิธีที่ผมนั่งคิดมาแล้วผมคิดว่ามันน่าจะ make sense ที่สุดเลยนะครับแล้วก็ดูแบบว่าไม่ได้เกินเลยเกินจริงสักเท่าไหร่จะให้พูดกันตรงๆเนี่ยโอ้โหจะมาอัดบิ๊กมัมให้ตายไปเลยขโมยผลบิ๊กมัมมาใช้วิธีหนวดดำสีนู่นนี่นั่นโอ้โหมันแบบมันฟุ้งซ่านมันเวอร์ไปหมดเลยถูกป่ะแต่อันเนี้ยมันดูเป็นไปได้ไงผมก็เลยคิดว่าเอออันนี้มันน่าจะเป็นไปได้เนาะแล้วก็แบบว่าถ้านามิขาดซุสไปเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆสำหรับตัวเธอเลยหรือว่าในตอนจบเนี่ยนะครับผมจะกลายเป็นว่าบิ๊กมัมเห็นว่าซุสเนี่ยไม่เชื่อฟังละจัดการทำลายซุสทิ้งแม่งเลยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นฉากที่ช็อกอยู่เหมือนกันแต่ผมว่าทางออกทางเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นฉากแบบซึ้งใจอ่ะนามิก็ร้องไห้ใหญ่เลยซุสตายไปแล้วอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะพอมีโอกาสออกนะแล้วบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมก็อาละวาดใหญ่เลยนะครับผมทำลายซุสทิ้งแล้วก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาสร้างโฮมี่มาลุยเต็มไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยมันจะเดือดมากเลยนะแบบนั้นแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมมันจะดูแบบดุเกินไปหน่อยมันจะดูแบบโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันแล้วแต่วิจารณญาณของคนนะครับท่านผู้ชมคิดว่าชะตากรรมของซุสนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยนะครับผมคิดว่าซุสนั้นจะตกอยู่ในมือของนามิจะตกอยู่ในมือของบิ๊กมัมหรือว่าจะถูกทำลายทิ้งเขียนมาได้เลยนะครับผมขอเหตุผลด้วยนะโอเคครับและนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้วล่ะถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยกับผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมช่อง Manga World กันในตอนนี้ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับผมไม่มีเราอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราไปแจกรางวัลกันในคลิปใกล้ๆที่จะมาถึงนี้แหละเพราะว่าเราถึง สองแสน subscribe กันแล้วนะครับผมก็มาแจกรางวัลตามสัญญาเนาะรอดูกันได้เลยครับวันนี้ลานะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมจุ๊บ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 